สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีนะครับ ปิดไม่ให้คนอื่นนะครับ มาโพสต์หน้าเฟซของเรานะครับ อาจจะมีคนมาก่อกวนหน้าเฟซของเรา แล้วคราวนี้เราไม่ต้องการให้คนเหล่านั้นนะครับ หรือบุคคลเหล่านั้นนะครับ มาโพสต์หน้าเฟซของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่หน้าโปรไฟล์ของคุณผู้ชมนะครับ ไปมุมบนนะครับ ซ้ายมือจะเป็นลูกศรชี้ไปทางซ้ายให้ไปทางนี้ครับ แล้วก็ไปที่มุมบนขวามือครับ เป็นขีดสามขีดนะครับ ให้เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ มาหาคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่าครับผม หลังจากนั้นนะครับ ในเวอร์ชันใหม่นี้นะครับ ให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาครับ หาคำว่าโปรไฟล์และแท็กนะครับ และการแท็กนะครับผม กดเข้าไปเลยครับ พอเข้ามาตรงนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมมาดูหมวดหมู่การดูและการแชร์นะครับ นะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่ใครสามารถโพสต์บนโปรไฟล์ของคุณได้บ้างนะครับ เนี่ยครับสำคัญนะครับ ให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเลยครับ คราวนี้เขาจะมีให้เลือกสองอย่างนะครับ ถ้าปกติก็จะติ๊กอยู่แล้วเป็นเพื่อนนะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่รูปกุญแจนะครับ เป็นเฉพาะฉันนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ คุณผู้ชมก็ปิดไปนะครับ แล้วก็จะมีอีกหมวดหมู่หนึ่งครับ เนี่ยครับ ใครสามารถเห็นสิ่งที่ผู้อื่นโพสต์ในข้อมูลส่วนตัวของคุณได้บ้าง ตรงนี้สามารถกำหนดได้นะครับ สามารถกำหนดให้เป็นเฉพาะฉันก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อนุญาตให้คนอื่นแชร์โพสต์ของคุณไปยังสตอรี่ของพวกเขาเองหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ถ้าเราไม่ต้องการให้ใครแชร์นะครับ เราก็สามารถมาปิดได้ครับผม เนี่ยครับ มากดว่าไม่ใช่นะครับ ตรงนี้นะครับ พอจะปิดไปนะครับ เพียงแค่นี้นะครับผมก็แก้ปัญหาได้แล้วครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ไม่อยากให้คนอื่นนะครับ หรือเพื่อนในเฟซหรือคนที่ไม่รู้จักนะครับ มาโพสต์หน้าเฟซนะครับ ก็คือการปิดไม่ให้คนอื่นนะครับ มาโพสต์หน้าเฟซของเรานะครับ ผมเพียงแค่นี้เองครับ เราก็สามารถเป็นส่วนตัวได้แล้วนะครับผมก็คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวันหน้านะครับ ผมจะมาสอนอะไรหรืออยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผม ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ